มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะเดินเข้ามาเจอแข้งซ้ายครับพยายามกระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวา แล้ว โต้ด้วยแข้งขวาคืนครับนักชกจากโปแลนด์ คาตาทีน่านั้นเดินตลอดแล้วครับ ในขณะที่คาโรลีนานั้นพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้โหจังหวะประสานหมัดครับ นี่เลยกดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับของคาทาทีน่า
ต้นยกครับล่างสลับบนครับ ว่างตรงไหนต่อยตรงนั้นครับแต่ว่ามาอีกคนก็ล็อกมาขวางขวางแล้วก็เสียบครับ อ้าว ปักด้วยศอกขวา โอ้โหครับ แล้วก็ตบฮุกซ้ายครับชุดนี้สวยครับฮุกซ้าย แต่ว่านี่ครับดูหน้าตาครับดุดันเกินห้ามใจครับแล้วก็ปลายยกครับหมัดมาโอ้โหเสียบเข้าไปครับ เจอคืนด้วยศอกซ้ายพยายามจะจิ้มหมัดซ้ายขวาครับ คาทาติน่าแต่คาโรลิน่าก็โต้เต็มที่ครับ วงใน อืมแข้งซ้ายสวยงามครับ แข้งขวาครับ อืมและก็เจอเตะขวาต่อยขวาครับชุดนี้ ของคาโรลิน่า วงใน โอ้โหครับเสียบมาครับ เธอมาฉันก็คืนครับของฟรีไม่มีครับคู่นี้เนี่ยเอาละครับมาดูจังหวะโดนตวัดสูงครับ แต่วันนี้ครับเสียบมาครับ โอ้โหเธอมาฉันก็คืนครับ แม่ ของฝากจากเซอร์เบียครับเข้าแน่แต่ว่าของฝากจากโปแลนด์ครับครบเครื่องเลยโอ้โห อืม ว่าสุดๆกับกับมวยคู่แรกครับนี่
ดูกับของแท้เลยครับพยายามจะลงล่างลงล่าง เออคาทาทีน่า พยายามเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายนี่ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็แข้งขวานี่เน้นเลยครับเตะขวาต่อยขวา นี่ครับโชกเข้าไปครับ แต่ว่าพยายามจะคืนด้วยแข้งเหมือนกันครับ รถถังเซอร์เบียครับโอ้โห นี่ครับเจอแข้งขวาจากโปแลนด์ครับ สะบัดด้วยแข้งซ้ายครับ